สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูชื่อครูเยาวลักษณ์เสือบัว มาจากโรงเรียนบ้านดงดินแดงค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มีมากกว่า หนึ่งแสน ซึ่งเป็นเนื้อหาของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ลำดับต่อไปมาดูเรื่องการบวกกันเลยนะคะ การบวกมีอยู่สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง การบวกที่ไม่มีการทด และแบบที่สอง การบวกที่มีการทดค่ะ เรามาดูแบบที่หนึ่งกันก่อนนะคะ การบวกที่ไม่มีการทดค่ะ ตัวอย่างนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสิบสอง บวก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะบวกกันที่หลักหน่วยก่อน หลักหน่วยก็คือเลข สอง บวก สาม เท่ากับ ห้า ต่อไปหลักสิบ หนึ่ง บวก สอง เท่ากับ สาม หลักร้อย ศูนย์ บวก หก เท่ากับ หก หลักพัน สาม บวก สี่ เท่ากับ เจ็ด หลักหมื่น หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับ สอง หลักแสน สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม ดังนั้นเราจะได้ว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสิบสอง บวก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า ต่อไปไปดูการบวกแบบที่สองกันเลยนะคะ การบวกที่มีการทด ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม บวก สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการทำก็จะคล้ายกับการบวกที่ไม่มีการทดนะคะ เราก็จะบวกที่หลักหน่วยก่อน หลักหน่วยคือ สาม บวก สี่ เท่ากับ เจ็ด หลักสิบนะคะ สอง บวก สอง เท่ากับ สี่ หลักร้อย หก บวก หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด หลักพัน แปด บวก ห้า เท่ากับ สิบสาม นักเรียนสังเกตหลักพันนะคะ แปด บวก ห้า เท่ากับ สิบสาม นะคะ เราจะใส่เลข สาม ไว้ที่หลักพัน ส่วนเลขหนึ่งเราจะทดไว้ที่หลักหมื่นนะคะ ต่อไปบวกหลักหมื่น ห้า บวก เจ็ด เท่ากับ สิบสอง บวกตัวทดอีกหนึ่งเท่ากับ สิบสาม นะคะ เราก็จะใส่เลขสามไว้ที่หลักหมื่น แล้วทดหนึ่งไว้ที่หลักแสนนะคะ ต่อไปบวกหลักแสน หนึ่งบวกสองเท่ากับสามบวกตัวทดอีกหนึ่งเท่ากับสี่ ดังนั้นเราจะได้ว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม บวก สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับ สี่แสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปเป็นการลบนะคะ การลบก็จะมีสองแบบเช่นเดียวกัน แบบที่หนึ่ง การลบที่ไม่มีการกระจาย แบบที่สอง การลบที่มีการกระจายค่ะ เรามาดูแบบที่หนึ่งกันก่อนนะคะ การลบที่ไม่มีการกระจายค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสาม ลบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะลบที่หลักหน่วยค่ะ สาม ลบออกด้วยสาม เหลือ ศูนย์ หลักสิบ สี่ ลบออกด้วยสอง เหลือ สอง หลักร้อย หก ลบออกด้วยห้า เหลือ หนึ่ง หลักพัน สี่ ลบออกด้วยสอง เหลือ สอง หลักหมื่น หนึ่ง ลบออกด้วยหนึ่ง เหลือ ศูนย์ หลักแสน ห้า ลบออกด้วยหนึ่ง เหลือ สี่ ดังนั้นเราจะได้ว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสาม ลบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ สี่แสนสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ต่อไปเป็นการลบแบบที่สองนะคะ การลบที่มีการกระจาย เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ หกแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม ลบ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ มาลบหลักหน่วยก่อนนะคะ สาม ลบออกด้วยสี่ ลบไม่ได้นะคะ เพราะว่าสามน้อยกว่าสี่ จึงต้องกระจายจากหลักสิบมาหลักหน่วย กระจายมาหนึ่งสิบนะคะ หลักหน่วยมีอยู่สาม ก็รวมเป็นสิบสาม สิบสาม ลบออกด้วยสี่ เหลือเก้า หลักสิบ หลักสิบเหลือหนึ่งสิบนะคะ หนึ่ง ลบออกด้วยสอง ลบไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งน้อยกว่าสอง จึงต้องกระจายจากหลักร้อยมาหลักสิบ กระจายมาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมาอยู่หลักสิบก็จะกลายเป็นสิบสิบ หลักสิบมีอยู่หนึ่ง รวมเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด ลบออกด้วยสอง เหลือเก้า หลักร้อยนะคะ หลักร้อยถูกกระจายไป ตอนนี้เหลือห้า ห้า ลบออกด้วยหนึ่ง เหลือสี่ หลักพัน แปด ลบออกด้วยห้า เหลือสาม หลักหมื่น ห้า ลบออกด้วยเจ็ด ลบไม่ได้นะคะ เพราะห้าน้อยกว่าเจ็ดค่ะ จึงต้องกระจายจากหลักแสนมาหลักหมื่น หลักแสนกระจายมาให้หลักหมื่น หนึ่งแสนนะคะ พอมาอยู่ที่หลักหมื่นก็จะกลายเป็นสิบหมื่น มีอยู่แล้วห้าก็จะรวมเป็นสิบห้า สิบห้า ลบออกด้วยเจ็ด เหลือแปด หลักแสนถูกกระจายไปเหลือห้า ห้า ลบออกด้วยสอง เหลือสาม ดังนั้นเราจะได้ว่า หกแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม ลบ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับ สามแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นไงบ้างคะวันนี้สำหรับเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มีมากกว่า หนึ่งแสน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจสามารถไปชมคลิปย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ